ยิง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 ต้องยอมแพ้สิตายยินชาของเธอ
สามสาวเฟยฟ้าแก้ว
โอ้ยฉันชอบที่สุดอ่ะน้องแก้วนี่ต้องแบบถูกใจฉัน
ได้ข่าวว่าจะไปประกบร่างสร้างเรื่องกันในหนังละครเรื่องใหม่
ก็ ละครใช้เล่นคู่กัน
เรื่องอะไรคะ
เพลิงพราย
ทางช่องอะไรคะ
ฮะ
ทางช่อง
ช่องอยู่ที่หน้ามัน ก็เร็วๆนี้อุบไว้ก่อนแล้วกันจ่านะฮะพูดถึง
<laughs> ล้อ แต่นี่มาแล้วมาแล้ว
ล่าสุดนะฮะต้องบอกอู้ฉันชอบท่าเต้น มีการมุกเมน
<laughs> ซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะคะจากอัลบั้ม
ฉันชอบ
Girl Topic ของน้องๆเฟย์ฟางแก้วชื่อเพลงว่าหยิ่ง
ชื่อเพลงว่าอะไร มีชื่อเล่นไหม
Peacock
พีคออฟแปนนกกระเตนเลยเหรอ
นกยูง
นกยูง
สวยเลิศเชิดหยิ่งอะไรอย่างเงี้ย
คือมีปีกนะ
นี่แต่จะบอกว่า ก่อนอื่นนี่ชอบเสื้อผ้าก่อนคือปกติเขาก็จะเป็นแบบสาวแบบเท่ๆบ้างอะไรบ้างแต่ว่าคราวนี้เป็นแบบสาวฟรุ้งฟริ้งพี่เสิร์ชอุ้ยตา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 ยดู
นายคิดว่าสาวฟุ้งฟิ้งเหมาะกับผู้ชายกุ้งกิ้งอย่างนี้ป่ะ พี่เป็นผู้ชายกุ้งกิ้ง
กุ้งกิ้งหรือกะโหลกกะลาคะอารมณ์เสีย
แล้ว อุ้ยน้องแก้ว
นี่แก้วดูแบบมุ้งมิ้งอ่ะเนอะแก้วดูแบบ
ดูทโมนอ่ะดูทโมนอ่ะจ่ริง
ใช แล้วดูท่าดูท่าดูท่า แต่จะบอกว่าวันนั้นที่น้องเขาไปถ่ายทำ MV กันนี่ก็ไปหลายโลเนอะ
อ๋อใช่พาหุรัตน์นะฮะแล้วก็ไปที่แถวสยามด้วย
location มีที่ไหนบ้าง ใช
ก็แรงแฟชั่น
่
ยิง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 ต้องยอมแพ้สิตายยินชาของเธอ